สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0ูนย์หกห้าค่ะหรือไอดีไล0 6 5ูนย์หกหเหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่150นะคะรายการละสอ0รบาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ และการที่สองค่ะ และการที่3นะคะ ในการที่4ค่ะ ในกันที่5นะคะ กาที่หกค่ะในการที่เจ็ดนะคะ กันที่แปดค่ะละกันที่เก้านะคะ ดูลชอบดูลใช่สนใจทักลไลน์ไว้ได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพะเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ